เขาอ่ะหนูก็บอกว่าหนูคิดว่าไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะปรับทีมมาเพื่อจะเล่นกับเราชนะเราหรือเปล่าหรือว่าจะปรับทีมเพื่อที่จะไปเล่นกับคนตัวสูงในอาทิตย์นี้ ค่ะหนูก็ไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ว่ากับการที่เขาจะเอาชนะเราได้เขาต้องเร็วกว่าเราซึ่งมันเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะไม่100%มากๆเพราะว่าอย่างเล่นๆไปเนี่ยหนูก็มีโอกาสที่แบบสับเปลี่ยนมากเป็นเซตต่อเซตอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็มีความรู้สึกว่าพอออกมาข้างนอกอะ รู้เลยว่าแบบ มันอ่านง่ายเกมเขาอ่ะมันอ่านง่ายว่าจังหวะเนี้ยเขาจะยังไงจังหวะนี้เขายังไงพอเข้าลงไปเล่นปุ๊บก็จะเห็นได้ว่าเซตที่เราชนะเขาค่อนข้างขาดเลยก็คือบี้ทุกลูกแล้วก็เก็บทุกลูกถ้าเราสามารถเก็บรายละเอียดได้อย่างเซตที่เราชนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราชนะเขาง่ายขึ้นหนูไม่ได้ประมาทเขาแต่เพียงแต่ว่าเราเองอ่ะก็เป็นการซ้อมระบบใหม่ด้วยเราเปลี่ยนระบบของเราก็คืออาจจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากหรอกแต่เราแค่ลองใส่แท็กติกบางอย่างเข้าไปเพื่อที่จะให้เกมในสัปดาห์ที่2อ่ะมันดูมีอะไรมากขึ้นมันก็เลยเกิดข้อผิดพลาดที่เห็นได้ว่าแบบนี้ใช้ได้กับแบบนี้นำไปใช้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในสัปดาห์ที่2ก็มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะเล่นได้ตามระบบที่เราเตรียมมาไว้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไรก็เราก็อยากให้ทุกคนเชียร์ให้ไปเป็นกีฬาแล้วก็อย่างคืออยากให้กำลังใจเพราะว่าหนูอยากได้กำลังใจเยอะๆเพราะหนูกำลังจะเปลี่ยนแผนใหม่ ที่มันจะเซอร์ไพรส์แหละคนดูค่ะอยากให้คนดูติดตามเยอะๆนะคะ
นะครับให้นักกีฬาได้หมุนเวียนกันลงนะครับในเรื่องของการเล่นแล้วก็เราจะให้นักกีฬาได้ปรับตัวทุกคนนะครับในเรื่องของการเล่นฉะนั้นผลการแข่งขันเนี่ยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าทั้งเขาเองเราเองเนี่ยเรามาปรับจูนทีมกันนะครับก็ได้ทดสอบนักกีฬาที่ยังไม่เคยเล่น ไม่ได้ลงเล่นมากอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาสามารถเล่นกับระบบที่เราพยายามปรับได้มากน้อยขนาดไหนนะครับส่วนระบบที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยครับก็ ต้องมีการปรับปรุงนะครับเพราะว่ายังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเราพยายามที่จะทำให้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับในช่วงเวลาที่เหลือครับ